เธอสวย เธอน่ารัก และเธอยังอันตราย ต่อใจผม ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail Patch สามจุดสอง นั่นเอง ก็อัปเดตครั้งนี้ดูเหมือนจะแจกเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมไปดูไลฟ์มาก็ค่อนข้างที่จะแจกแบบอู้เฟื่อ ไหนดูซิ อันนี้เติม <laughs> มาถึงก็ให้เติมเลย อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ที่เอาไว้แลกตัวละครเนาะ สำหรับใครที่สามารถปลด อี หก ได้ นั้นตอนนี้มีตัว limited อยู่แค่สองตัวนั่นคือเหมยกับหลัวชานั่นเอง ตอนแรกผมก็กะว่าจะกดหลัวชาเอามาเล่นกับน้องข้าวนะ แต่รู้สึกว่าใช้กาลาเกอร์ก็ได้คงไม่มีปัญหาอะไร อ่า ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วนอกจากกิจกรรมเติม อ่า อันนี้คือ อ๋อ น่าจะเป็นกิจกรรมเติมที่ถ้าเกิดเติมครบจำนวนแล้วจะสามารถได้รับไอเทมเนาะ โอ้โห เห็นแล้วรู้สึกว่าระทวย ไม่เป็นไร โอ้ มีตั๋วฟรี โอเครับละ ไม่น่ามีอะไรแล้วไหม อืม อันนี้ก็ดูแล้ว อ่า อันนี้ดูเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร โอ้ นี่ไง ตั๋วฟรี ก็คือมีตั๋วฟรีแจกเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบโล โอ้ คุ้มๆจัดๆ เอาไว้สำหรับกดตัวละคร อันนี้คือ ตรงส่วนนี้น่าจะเป็น อ่า คำอวยพรจากคนที่อยู่บนขบวนรถไฟหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแป๊บนึง แต่ผมน่าจะเรียกซันเดย์แหละ ผมอยากรู้ว่าเขาจะเขียนว่าอะไร ตัวตึงแบบนี้ <laughs> โอเคงั้นผมเรียกซันเดย์แล้วกันนะ กว่าจะได้รับอีกทีก็อีกสิบห้าวัน สองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์หน่อยๆ อันนี้กิจกรรมช็อป เติมอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้มาเล่นทีหลังดีกว่า อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ เข้าสู่อีเวนต์หลักกันดีกว่า ไหนดูซิ อ๋อ มีตู้อะไรบ้างเนี่ย มีน้องข้าว แล้วอันนี้อะไร อ่า น่าจะเป็นตัวหลุด rate ในตู้ถาวรเนาะที่เขาปรับมาใหม่ โอเค มีพี่เมย์ด้วย ไลโคน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอเกริ่นไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมกดไปแล้ว ค้างอยู่ในตู้ประมาณ หกสิบเก้า โลเนาะ เพราะก่อนหน้านี้ผมกดตู้เจ็ดไปจะเอาเศษไปแลกรายเดือนเนาะ ผมเสียดาย จริงๆ กดแค่ สามสิบ โลมันก็ออกก็แหละ แต่นั่นแหละฮะ ผมแพ้เสียงในหัว <laughs> มันบอกว่าไหนๆก็ สามสิบ สามสิบ โลแล้ว เกือบแตกนะครับ โชคดีที่ตั๋วกับเพชรมันหมดไปก่อน ก็ถ้าเกิดน้องข้าวมาเร็วก็อาจจะจบเร็วหน่อย ถ้าเกิดน้องมานะ เพราะตอนนี้ผมไม่มีการันตีนะ บอกไว้ก่อนผมไม่มีการันตี แล้วถ้าเกิดตู้น้องผมไม่หลุด rate ก็จะเท่ากับว่า น้องจะเป็นตู้ที่เก้าที่ผมยังไม่หลุด rate เลย จริงๆผมหลุด rate ไปรอบนึงแต่ว่าไม่นับแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตู้หลัก โอเค รู้กันแค่นี้นะ แค่คลิปนี้นะ โอเค ไป กดต่อ ก็ช่องเราก็จะตั้งปณิธานก็คือกดกาชาสิบตู้โดยไม่หลุด rate เลย โอเคมาละ ไหนดูซิว่าล่ะ มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิด <laughs> กรณีที่เกิดน้องไม่ออกก็คงจะต้องพักโครงการนี้ไป มา เมื่อกี้ผมกดไปเท่าไหร่แล้วนะ ผมกดไปห้าแล้วก็ต่อด้วยอีกสิบเนาะ แล้วของเก่าที่อยู่ในตู้อีกหกสิบเก้า เอ้ย เอ้ย ไงล่ะ ยังได้ไปต่อ ไหนดูซิเผื่อได้เบิ้ล ตั้งแต่เล่นมาในเกมนี้ผมไม่เคยได้เบิ้ลเลยนะเนี่ย แต่จะมีรุ่นพี่ผมอยู่คนหนึ่งเขาได้เบิ้ล ผมไม่รู้ว่ามันจะนับว่าบ่อยไหมเนาะ เพราะว่ามันแค่สองครั้ง อ่า ผมไม่แน่ใจ บางทีเขาเบิ้ลทีเขาเบิ้ลสองตัวสามตัว แต่ผมไม่เคยเลย โอเคก็ไม่หลุด rate ก็พอแล้วผมอะ เออ เอาแค่นี้แหละ ไม่เบิ้ลก็ไม่ว่ากัน ต่อไปเป็น แอล ซี เนาะ ไหนดูซิผมกด กดไปเท่าไหร่แล้ว ครั้งก่อนตู้ของเฮอร์ต้า อ่า โอเค คาตู้เลย งั้นเริ่มจากนับเลย สิบโลแรก ตอนนี้เพชรเหลือประมาณ สองหมื่น นะครับผม น่าจะประมาณร้อยกว่าโล โอเค ถ้าไม่ได้ผมกด skip เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ไหน ยี่สิบโล ยี่สิบโลแล้ว ยังก่อน มาไม่เป็นไร ยี่สิบโล ไม่เป็นไร สามสิบโล สามสิบ มายัง ยัง โอ้ เล่นตัว ไหน สี่สิบ สี่สิบแล้ว สี่สิบนะ โอ้ ยังอีกเหรอ สุดตู้หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ ห้าสิบ โอ้ ยัง น่าจะหมดหวังแล้วมั้ง น่าจะไปนู่นแหละครับ สุดสถานี หกสิบ โอเค ก็สุดตู้นะครับผม สำหรับไลโคน ไป เจ็ดสิบโล นั่นไง ก็เมื่อกี้ หกสิบ เนาะ ไหนมาดีสิ จะออกที่โลที่เท่าไหร่ ปูนปูน ป้อมป้อม ออกใบแรกหรือเปล่า เฮ้ย หกสิบเอ็ด ยังก่อน หกสอง หกสาม หกสี่ ยัง หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า
No! God, please, no! No!
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
No!
โอ้โห
No!
เจ็ดสิบไม่พอ หลุดเลทด้วย โอเค เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดเลยนะว่าอะไรคนมันแบบจะมีหลุดเลท เพราะผมไม่เคยหลุดเลทเลย เออ ผมก็นึกว่าอัตรามันสูงขนาดเนี้ย ผมไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ย โอ้ ยี่สิบโลมาวะ <laughs> เมื่อกี้เท่าไหร่ เจ็ดสิบบวกยี่สิบ อ่า เก้าสิบโล โอ้ เอามาเผื่อเบิ้ล <laughs> เรียบร้อยเลย อ่าไหนดูสิ เอายังก่อน โอ้มา โอเค มีไหม ไม่น่ามีแล้วเนาะ โอเค สรุปก็คือผลประกอบการไลโคนเราเสียไปประมาณ เก้าสิบ โลนะครับ หลุดเลนหนึ่งรอบ ไม่เป็นไร เราไม่หลุดตัวละครก็โอเคแล้ว เราจะได้ทำคอนเทนต์ต่อไปได้ อ่า ไหนดูซิน้องอยู่ไหน เอ่อ ไม่ใช่ เอ่อ ไหนวะ อะไรผมไปกดข้างล่างวะเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวน้องอยู่ไหน อันนี้ โอ้โห แม่สาว คือน่าฮักแท้ โอเค เดี๋ยวผมอัพตัวละครกับไลโคนเลยแล้วกัน skip แป๊บ เรียบร้อยละ ตอนนี้ผมก็อัพทั้งตัวละครไลโคนแล้วก็ skill ทั้งหมด ก็อัพหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปจะเกี่ยวกับ relic นะครับผม relic ผมก็จะใช้เป็นประเภทนี้เนาะ ตามรูปเลย ส่วนออฟรองผมจะเน้นไปที่ crit rate crit dam แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนความเร็วผมจะไม่ได้เน้นเนาะ เพราะว่า artifact นี้ถ้าใส่ความเร็วเกิน เก้าสิบห้า ก็คือจะไม่ได้ออฟนะครับผม ไม่ได้ออฟของ artifact เนาะ ก็จะประมาณนี้เลย คือตอนนี้ผมหาได้เท่าประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผมมีที่สร้าง relic อยู่ประมาณเนี้ยน้ำมันเหลืออยู่แค่นั้นแหละครับ ก็นั่นแหละครับผม ส่วน status ก็จะประมาณนี้ครับผม crit rate ก็จะมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเอาไปเน้นในดันเอา ถ้าอยู่ในดันก็จะประมาณ อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับผม ส่วน crit dam ก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ก็ถึง สามร้อย นะ จากที่ผมไปลอง อ่า test ดูก็ในทีมก็จะมี อ่า เอ็ม ซี เราแล้วก็ลุนเหมยแล้วก็กาลาเกอร์นะ โอเคครับ งั้นเราเอาน้องมาลองเล่นกันดูดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมพาน้องไปลงอาบิทนะ อาบิทในเกมนี่แหละ ผมยังไม่ได้เล่นเลย ผมกะว่าจะรอให้ได้น้องก่อนแล้วค่อยเอาไปเล่นเนาะ ไหนดูซิ งั้นเดี๋ยวผมขอเคลียร์ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ไปเลยแล้วกันเนาะ เอา สิบสอง เอาไว้เล่น คลิปมันจะได้ไม่ยาวมากนะ เรามาต่อด่านสุดท้ายกันดีกว่า ทีมผมก็จะจัดประมาณนี้เลยเนาะ ตามนี้เลย ก็จะมีน้องข้าว มีเฮอร์ต้า แล้วก็มีท่านเฮอร์ต้า เออ มีสองคนชื่อเดียวกันเนาะ แล้วก็กาลาเกอร์เนาะ ถ้าใครถามว่าทำไมผมถึงเอาเฮอร์ต้ามาอยู่ในทีมนี้ก็เป็นเพราะว่าผมไม่มีทีมเล่นกับน้องข้าวอะ แค่นั้นแหละครับ จริงๆผมก็มีรุนเหมยกับ ถ้าเล่นรุนเหมยกับ เอ็ม ซี มันก็เล่นได้อยู่นะทีมนี้ แต่ว่าผมเอา เอ็ม ซี ลงไปอยู่ในห้องสองเนาะ ก็จะจัดอยู่ในทีมของแรปป้านะครับ เอาไปเป็น อ่า buff ในการเพิ่มทำลายล้าง ส่วนเอารุนเหมยมาแค่ตัวเดียวผมรู้สึกว่ามันคง buff น้องได้ไม่เยอะเนาะ แล้วก็เฮอร์ต้าไม่ใช่ ท่านเฮอร์ต้าต้องจำเป็นต้องมี อ่า ขาดปัญญาอีกหนึ่งคนเนาะ ผมก็เลยเอาเฮอร์ต้ามาดีกว่า เอามา buff ท่านเฮอร์ต้า โอ้ย ชักจะหลงชื่อแล้วสิ ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนกาลาเกอร์ผมมองว่าทีมน้องต้องใช้ตัว heal เนาะ ก็เลยต้องเอามา เพราะตอนนี้ตัวที่ heal ดีที่สุดในทีมที่ผมมีนะ ก็คือกาลาเกอร์นี่แหละ แต่ว่าพอเอามาเล่นๆดูแล้วผมก็ว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ ผมจะเก็บ ulti กาลาเกอร์เอาไว้ใช้ในกรณีที่มีมอนเยอะนะครับผมเวลาฟาดมันมังกรมันจะได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ฟื้นฟูเลือดได้เร็วกว่า ถ้าเกิดมันมีมอนตัวเดียวมันค่อนข้างจะฟื้นฟูได้ช้าเนาะ และตอนนี้เราก็ต้องคอยควบคุม skill ซึ่งรู้สึกว่าทีมน้องเนี่ยไม่ค่อยใช้ skill เยอะ เพราะงั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องดูก็คือเลือดของมังกรเนาะ ยิ่งเราทำ damage ได้เยอะเท่าไหร่หรือว่าได้รับ damage เยอะเท่าไหร่เราก็จะได้เลือดมังกรมาเยอะเท่านั้นเนาะ เพราะว่า damage ของน้องข้าว ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องเอามาจากมังกร
まとめてかかってきらごま。
ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็งี้ดีกว่า
何見てるの？
よく見せて。
授け。思考を広げて、くるくる。好奇心答えはないんだから。開くごま、崩れて。
生命は美酒と。さあ、存分に味わえ。
感謝してね。壊れない。壊れちゃう。私が誰だ。こんな大きなダイヤモンドあげるね。思考を広げて、くるりん。好奇心答えはないんだから。くるくる。開くごま、夢中になって。
お仕置き。
何見てるの？守る。この時間は大切。口開け。思考を広げて。好奇心は危険。答えはないんだから。くるりん。開くごま、崩れて、くるくる。命は愚か授けます。神聖を。くるりん。
生命は美酒さあ、存分に味わえ。
私がこんな大きなダイヤモンドあげるね。思考を広げて。好奇心答えはないんだから。開くごま、夢中になって。感謝してね。くるくる。霊界へ向かうことも死の楽よ。死、守れ。まとめてかかって思考を広げて。
ก็ถือว่ากิน อ่า ไซเคิลไปนานเหมือนกันนะ
危険答えは
ตอนแรกผมนึกว่าจะเสียเยอะกว่านี้หรือเปล่า
ないんだから。
ก็ยังกังวลอยู่ ผมนึกว่ามันอาจจะจบช้ากว่านี้ ตัวนี้ก็ยี่สิบสี่เหรอ ยี่สิบสี่หรือเปล่า อ๋อ ยี่สิบห้า ตอนแรกผมนึกว่าจะเหลือสักยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะมีปัญหาแหละกับทีมสอง แต่ยี่สิบห้าน่าจะพอไหวอยู่มั้ง ผมว่า คิดว่านะ ส่วนทีมสองผมจะจัดเป็นทีมของเลป้าเนาะ เพราะว่านางเป็น damage จิตภาพ ผมก็เลยจัดทีม base จริงๆเอาทีมของไฟไฟมาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมี แต่ว่าผม
心に
รู้สึกว่าน่าจะเล่นตัวนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าเลป้าตีได้ทั้งหมดห้าตัวเลยเนาะ คิดว่าน่าจะจบไวกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะจบได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบห้า cycle เนาะ บางทีอาจจะใช้เวลาเยอะกว่านั้นก็ได้ ส่วนเรื่องกาชาของเกม Honkai Star Rail ผมน่าจะพักไปอีกสักพักเลยเนาะ เพราะว่าผมอยากจะเก็บเพชรแล้วก็รอตู้ อ่า collab มา
匂います。
ค่อนข้างตั้งใจตั้งตารอเลย เพราะว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเซเบอร์จะมาไหม เพราะตัวนี้มีการันตีมาแค่ว่าอาร์เชอร์มาแน่ๆ ถ้าใครติดตามเรื่องเฟสก็จะรู้ว่าในภาคนี้ อ่า ภาค Unlimited Blade Works เนาะ ตัวละครหลักในภาคนี้ก็จะมีอาร์เชอร์ ลิน แล้วก็ชิโร่ แน่นอนว่าต้องมีเซเบอร์อยู่แล้ว เพราะว่าโผล่มาทุกภาคในการเป็น servant ของพระเอกเนาะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวละครที่มาจะเป็นตัวละครให้เราเล่นเลย หรือว่าอาจจะมาเป็นแบบให้ชิโร่กับรินมาเป็นตัวละครหลัก ส่วนพวก servant ให้เอาไปเป็นตัวละครถูกอัญเชิญมาใน part ของความทรงจำ ก็อาจจะเป็นไปได้นะผมว่า แล้วตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าตัวละครจะเข้ากี่ตัวเนาะ รู้แค่ว่าตอนนี้มาแน่ๆคือหนึ่งตัว แต่กว่าจะมาก็อีกประมาณสัก สองสาม เดือนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าจะมาใน patch สามจุดห้า
手加減はなし。
ตอนนี้ก็เพิ่งจะเป็น สามจุดสอง
服を渡
ก็เหลืออีกประมาณ สาม patch ก็ต้องเก็บเพชรเอาไว้ ผมกะว่าจะปลดสัก อี หก เลย ก็คิดว่าน่าจะต้องใช้เยอะเหรอครับ ไม่ได้หมายถึงเงินนะ ผมหมายถึงดวง
問題ない。
<laughs> เงินก็ต้องใช้เยอะแหละดูแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ช่องเรานี่ดวงแข็งอยู่แล้วแหละ เนี่ย ถ้าไม่นับเมื่อกี้หลุด rate อะนะ ก็หวังว่าอยากให้เซเบอร์เป็นตัวละครตู้ที่สิบเหมือนกัน ที่ไม่หลุด rate แต่ถ้านางไม่มานี่จบเลยนะ แบบเก็บเพชรมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไม่ออกเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ออก ไม่มาเลย แบบมาตัวละครอื่น แต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะมาสักกี่ตัว สมมุติในกรณีมาสามตัวเงี้ย ใครจะเป็นตัวที่สาม ก็อาจจะมองมองว่าอาจจะเป็นแลนเซอร์นะ ไอ้ ไอ้หนุ่มหัวเงินน่ะ เพราะว่าในภาคนี้ก็ค่อนข้างมีบทอยู่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกิลกาเมสก็ได้ เพราะว่าเป็นตัวร้ายประจำภาคเนาะ ที่โผล่มาทุกภาคเลย หรือเขาจะเอามาขายเป็น skin หรือเปล่า <laughs> ก็ต้องรอดูกันอีกที ก็คือรอเขามาไลฟ์บอกอีกทีเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน ถึงตอนนั้นแล้วผมอาจจะเก็บได้สักพันโล กดไปสักสามร้อยออกได้เงี้ย อันนี้ฝันอยู่นะครับ อันนี้ฝันอยู่ <laughs> ถ้ามันออกง่ายขนาดนั้นก็คงไม่ต้องทำอะไรกันแล้วแหละ
No, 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 no.
ดีไม่ดีบางทีพันโลก็อาจจะไม่ออกมาให้ด้วยซ้ำ อี หก เอ้ย เอ้ย ใช่ อี หก อะ ถูกแหละ ถ้าในกรณีนั้นไม่ออกก็คงจะต้องใช้สารมืดกันแล้วนะครับทุกคน อ้าว น้องกระต่ายผมโดนตี โอ้ แต่โชคดีนะครับ มีน้องข้าวอยู่ใน ไอ ดี นี่คือความสามารถที่ดีอีกอย่างหนึ่งของน้อง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในทีมก็สามารถชุบเพื่อนในทีมได้นะครับ ดีมากเลยนะ ขอแค่มีอยู่ใน ไอ ดี ถ้าใครมีโอกาสกดกดไว้นะครับผม อย่างน้อยความสามารถตรงนี้ก็สำคัญมากๆ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมใจหายแวบแล้วเมื่อกี้ได้เริ่มใหม่แล้ว เมื่อกี้โอ้โหอยู่ๆก็แบบนอนใจหายวูบเลย มาอีกนิดนึงก็จะจบละ เออ มีอะไรใส่ใส่ให้หมด
手加減は上もよ。
โอ้โห ทีมเบสก็เล่นได้นะพอเจาะเกาะแตกแล้วที่เหลือก็ตี โอ้โห damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ เออ โอ้โห ยังเหลืออยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกเหรอ เหลือ <laughs> เหลือไว้ทำไมเนี่ย โอ้ย
福を分かちましょう。
อ่ะ เราก็ไม่รีบเนาะ เออ จบไหม แหม สามหมื่นสามนึกว่าจะไม่ตายซะละ โอ้ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวตัวละครในแบบของผม <laughs> ไม่ใช่รีวิวแค่เอามาเล่นให้ดูมากกว่า ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่ากว่าผมจะมาลงเกี่ยวกับชัยก็น่าจะรอ collab เลย ก็น่าจะเก็บไปอีกสักพักหลายเดือน ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะ อ่า แต่ว่าอาจจะมาลงอีเวนต์อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อย ในหมวดขนนกหรือว่าในหมวดในนาฬิกาทรายอะไรพวกนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับผม เผื่อข้อมูลที่ผมเอามาอาจจะผิดหรือผิดพลาดอะไรไป ก็ต้องขออภัยด้วย งั้นเราไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย